หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ ยี่สิบหก น้ำลอยขึ้นได้เช่นกัน ตอนที่สาม ยามเช้าตรู่ เทวาลัยได้เกิดเพลิงไหม้ พวกคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพวกแรก ตะโกนบอกคนอื่นๆ ทุกคนต่างช่วยกันลงไปตักน้ำที่ริมแม่น้ำ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อันใด น้ำมาช้าเกินกว่าจะดับไฟอันลุกฮือได้ทันการเสียแล้ว ในที่สุดเหล่าชฎิลห้าร้อยตน ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่า ยืนเฝ้าดูเทวาลัย มอดไหม้ลงกับดิน อุรุเวลกัสสปะยืนอยู่กับเหล่าสาวก หัวใจของท่านหนักอึ้ง ด้วยความเศร้าสลด เมื่อนึกถึงสมณะหนุ่มผู้เปรื่องปราดและทรงคุณธรรม ซึ่งท่านเพิ่งได้พบเมื่อวันวานนี้เอง ชรอยสมณะหนุ่มผู้นั้น คงมอดไหม้ในกองเพลิงเป็นแน่แล้ว หากเพียงแต่พระสมณโคดมยินดีนอนในกุฏิของท่าน เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ขณะที่ท่านกัสสปะกำลังคิดดังนี้อยู่ พระพุทธเจ้าก็ปรากฏพระวรกายขึ้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเปลวเพลิงจากสถานที่ที่ทรงเดินจงกรมอยู่ในหุบเขา จึงได้เสด็จกลับมาเพื่อดูว่า พระองค์จะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ด้วยความโล่งใจและดีใจ กัสสปะรีบรุดมายังพระพุทธเจ้า พลางฉวยพระหัตถ์ไว้ ขอบคุณพระเจ้า ท่านยังมีชีวิตอยู่ สหายโคดม ท่านไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย ข้าพเจ้าดีใจเหลือเกิน พระพุทธเจ้าทรงวางพระหัตถ์ทั้งสอง ลงบนบ่าทั้งสองของพราหมณ์ พลางยิ้ม ขอบคุณสหายที่เป็นห่วง ข้าพเจ้าปลอดภัยดีทุกอย่าง พระองค์ทรงทราบว่า ในวันนี้ อุรุเวลกัสสปะ จะแสดงธรรมให้แก่สาวกทั้งห้าร้อย พร้อมทั้งประชาชนอีกอย่างน้อยพันคน จากหมู่บ้านข้างเคียง การแสดงธรรมจะเริ่มขึ้นหลังจากเวลาอาหารเพลไปแล้ว ทรงรู้สึกว่าการปรากฏวรกายของพระองค์ในระหว่างการแสดงธรรม จะเป็นเหตุให้กัสสปะไม่สบายใจ ดังนั้นจึงเสด็จออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน หลังจากรับอาหารบิณฑบาตแล้ว ทรงดำเนินไปยังสระบัว แล้วเสวยพระกยาหารที่นั่น ทรงใช้เวลาตลอดยามบ่าย ณ รมณียสถานแห่งนั้นเอง ครั้นบ่ายคล้อย กัสสปะออกตามหาพระพุทธเจ้า เมื่อพบว่า สมณะหนุ่มประทับอยู่ริมสระบัว ท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า สหายโคดม เรารอคอยท่านอยู่ตั้งแต่ตอนอาหารเพล แต่ก็ไม่เห็นท่านมา เหตุใดท่านจึงไม่ร่วมฉันภัตตาหารเพลกับพวกเรา พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า พระองค์ไม่ประสงค์จะประทับอยู่ในระหว่างที่กัสสปะแสดงธรรม ไฉนเล่าท่านจึงไม่ต้องการฟังการบรรยายธรรม อุรุเวรกัสสปะถาม พระพุทธเจ้าได้แต่ทรงยิ้ม ชฎิลพราหมณ์จึงไม่ได้กล่าวความอย่างใดอีก ท่านรู้ดีว่าสมณะหนุ่มผู้นี้อ่านความคิดท่านออก พระสมณโคดมช่างมีกุศโลบายแยบยลและละเอียดอ่อนอะไรเช่นนี้ ท่านทั้งสองนั่งอยู่ริมสระบัว สนทนาธรรมกัน กัสสปะกล่าวว่า เมื่อวันวานท่านบอกว่าการปรากฏอยู่ของใบไม้ใบหนึ่ง เป็นผลมาจากการประกอบกันเข้าของปัจจัยต่างๆหลายประการ ท่านยังบอกอีกด้วยว่า มนุษย์ก็เช่นกัน จะดำรงอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อมีปัจจัยหลายอย่างมาประกอบกันเข้า แต่เมื่อปัจจัยทั้งมวลเหล่านั้นดับไป อาตมันจะไปอยู่ที่ไหนเล่า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า นับเป็นเวลานานมาแล้ว มนุษย์ถูกติดตรึงอยู่กับความคิดเรื่องอาตมัน ซึ่งเป็นทัศนะที่เชื่อว่า มีอัตตาที่เป็นอิสระ และเป็นอมตะนิรันดร์กาล เราเชื่อกันว่า เมื่อสรีระร่างของเราตายไป ตัวตนนี้ยังคงดำรงอยู่ต่อไป และแสวงหาทางกลับคืนสู่แหล่งกำเนิดเดิมของมัน ซึ่งก็คือพระพรหม ข้าแต่ท่านสหายกัสสปะ นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิขั้นพื้นฐาน อันเป็นเหตุให้มีการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบสิ้น สหายกัสสปะ ท่านพึงรู้ว่า สิ่งทั้งมวลเกิดขึ้นเพราะอิงอาศัยกันเกิด สิ่งทั้งมวลดับไปเพราะอิงอาศัยกันดับ สิ่งนี้มีเพราะสิ่งนั้นมี สิ่งนี้ไม่มีเพราะสิ่งนั้นไม่มี นี่คือกฎแห่งการอิงอาศัยกันอันมหัศจรรย์ ซึ่งข้าพเจ้าค้นพบในการบำเพ็ญภาวนาของข้าพเจ้า ในความเป็นจริงนั้น ไม่มีสิ่งใดเป็นอิสระและเป็นอมตะ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตน ไม่ว่าจะเป็นตัวตนในระดับสูง หรือระดับต่ำ ท่านกัสสปะ ท่านเคยเพ่งพิจารณาดูร่างกาย ความรู้สึก ความรับรู้ ความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณของท่านเองหรือไม่ บุคคลย่อมประกอบขึ้นด้วยองค์ประกอบทั้งห้าเหล่านี้แล องค์ประกอบทั้งห้านี้ ประดุจสายแม่น้ำที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งไม่มีผู้ใดสามารถจะค้นหาสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร แม้เพียงสิ่งเดียวในกระแสที่แปรเปลี่ยนนั้น อุรุเวลกัสสปะ ยังคงนิ่งเงียบเป็นเวลานาน ครั้นแล้วจึงเอ่ยถามขึ้นว่า จะสามารถกล่าวได้ไหมว่า ท่านสอนหลักธรรมแห่งการไม่มีตัวตน อุเฉททิฏฐิ พระพุทธเจ้าทรงยิ้ม พลางส่ายพระเศียร ตรัสว่า หามิได้ อุเฉททิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง ในบรรดามวลมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่มากมาย ดุจดังไม้ต้นหนึ่งในป่าใหญ่ ความคิดที่ว่าไม่มีตัวตนเป็นมิจฉาทิฏฐิ เช่นเดียวกับความคิดที่ว่ามีตัวตนที่เป็นอิสระและถาวร ท่านกัสสปะโปรดมองดูพื้นผิวของสระบัวแห่งนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าน้ำและดอกบัวมิได้มีอยู่ ข้าพเจ้าเพียงแต่บอกว่าน้ำและดอกบัวเกิดขึ้นมาได้ เพราะอาศัยการมีอยู่และการอิงอาศัยซึ่งกันและกันของสิ่งอื่นๆทั้งมวล ซึ่งไม่มีสิ่งใดเลยที่ดำรงอยู่อย่างอิสระและถาวร กัสสปะเงยหน้าขึ้น จ้องลึกลงในดวงเนตรของพระพุทธเจ้า หากไม่มีตัวตน ไม่มีอาตมันแล้วไซ บุคคลจะพึงฝึกฝนปฏิบัติตามแนวทางแห่งจิตวิญญาณ เพื่อบรรลุความหลุดพ้นไปทำไมกันเล่า ใครเล่าจะเป็นผู้หลุดพ้น พระพุทธเจ้ามองลึกลงในดวงตาของสหายพราหมณ์ สายพระเนตรของพระองค์ เปล่งประกายกล้า ดุจดังแสงอาทิตย์ และนุ่มนวลประดุจแสงจันทร์ ทรงยิ้มแล้วตรัสว่า ท่านกัสสปะ โปรดจงค้นหาคำตอบภายในตัวท่านเอง ทั้งสองท่านพากันเดินกลับสำนัก อุรุเวรกัสสปะ รบเร้าที่จะให้พระพุทธเจ้า พำนักภายในกุฏิของท่านในคืนนั้น โดยตัวท่านเองจะไปอาศัยนอนในกุฏิของสานุศิษย์อาวุโสคนหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแลเห็นความเคารพรักอันลึกซึ้งที่เหล่าสาวกมีต่อท่านกัสสปะผู้เป็นครู